สวัสดีครับวันนี้อยู่กับปูช่างต้นทาทาชนบุรีนี่ยันี้เราเข้าอีกหนึ่งเคสนะตัวนี้จะเป็นตัวทาทาดีเซลตัวร5 0ยห้ิบนะตัวรีเฟซในตัวใหม่ล่าสุดนะ2.2 vtt นะฮะหน้าตาของเครื่องเปิดปบปงหน้าตาเครื่องหน้าตามันก็จะไปประมาณนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวตั้งตรงนะ ลูกค้าเพิ่งซื้อรถมานะแล้วก็รถสตาร์ทไม่ติดอะไรประมาณนี้มาเดี๋ยวมาลองดูนะรีโมทก็เสียนะเนี่ยแต่ปลดล็อกได้อยู่ปุ่มอะปุ่มเสียหมดเลยสตาร์ทโอเคสตาร์ทไม่ติดนะเดี๋ยวเราเข้าไปลองเช็คดูนะว่าเป็นอะไรกันแน่นะเคสนี้ ดูห้องเครื่องนะเหมือนกับเนี่ยลอยเอาน้ําฉีดล้างมาเนี่เนี่ยเลี่ยมแปลกๆนะอันนี้มันมีคราบน้ํามันซึมอยู่ขนาดน็อตท่อเสียไหมคายออกมาเนี่ยเขาไปเสียเนี่ยคืออะไรของพังหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดูกันนะฮะตัวเช็คโค้ดนะเสียบเช็คไม่ได้ นี่ก็หักนะสายไฟตัดต่อแล้วเลยไฟขาดสายไฟนะดูสายไฟจะละลายช็อตอยู่เนี่ยเห็นไหมไหมเป็นอะไรไม่รู้นะเนี่ยละลายไหมเลยเดี๋ยวต้องถอดคอนโซลออกมานะครับถอดคอนโซลออกมาทั้งหมดเลยหาสายไฟชุดนี้นะมันเป็นอะไรคนระับ ระบบแอร์นะแปลงเยอวเนี่ยโทโมโแยกเนี่ยงไรระบบคืนเดิมนะคนระับเนี่ยเพราะว่าระบบแอร์ตัวร้อยห้าสิบนี้สำคัญนะะมันช็อตเข้ากล่องเลยนะเนี่ยนี่ละลายนะที่เช็ค OBD เสียบเช็คโค้ดไม่ได้เนีนไหมไม่ละลายหมดเลยนี่อละไลรในปั้นนี้เนะี่ยเปลี่ยนชุดสายไฟนะฮะทั้งชุดนะครับโทโมระบบแอร์ดูไอโทโมแยกมา สายไฟนะเวลาลื้อต้องออกถอดเบาะนะแล้วก็จะมีสายไฟเข้ามาข้างล่างอยู่ใต้พรมนะเนี่ยเวลาใส่ก็ค่อนข้างลำบากหน่อยหนึ่งเยอะแล้วก็เอาไปด้านหน้าก็ไปที่พวกไฟลงไฟเลี้ยวเนี่ยสายไฟมันมาชุดปั้นเนี้ยเต้นหน้าเนี่ยไล่มาทั้งหมดเลยมายันพัดลมนะฮะมายันพัดลมเลยนะชุดสายไฟชุดใหม่ที่จะใส่นะอันนี้เตรียมไว้และอ่า เตรียมมาเรียบร้อยนะตอนนี้เบิกของก็ไม่มีนะเส้นนี้ขั่วข้างล่างนะดูไหมนะละลายไปยันชุดไฟข้างหลังนะไม่รู้ว่ามันช็อตอยู่ตรงไหนนะชุดไฟข้างหลัง,ง,ลงเส้นบนนะเมื่อกี้นี้เส้นล่างดูเส้นบนเนี่ย ไม่นี่รางที่มาต่อกันอยู่เห็นไหมไฟช็อตทั้งระบบนะสายไฟนะอันนี้เปลี่ยนเข้าไปใส่เรียบร้อยนะอ่าอันนี้ของเก่าอันเดี๋ยวมาแต่ท่อนหลังนะยังไม่ได้เสียบท่อนหลังยังไม่ได้เสียบนะอันนี้ก็ใส่แค่ ตัวในห้องเครื่องกับในตัว,ต,วตัวหัวเก่งนะดูนะเปิดัวิกุญแจอ่าเปิดัวิกุญแจไปลกกุญแจโอเคนะไม่มีล็อกอเดี๋ยวตัดเครื่องดูตัดไม่ติด ได้ก็ยังไม่ติดนะเดี๋ยวลองเอาคอมมาเสียบเช็คโค้ดดูนะว่าว่าเช็คได้ไหมระบบสายไฟกาวนะล่อมาใส่ไว้ในขั้วแบตเตอรี่นี่ฮะมัน,นจริงไม่ต้องอยู่ขั้วลบก็รอมาไว้อยู่ในแบตเตอรี่งามใสนะ่ะเนี่ยช็อตใหม่หมดเลยแก้ไขระบบไฟคืนเดิมนะเอาเอาสายไฟกาวนะไปลงไว้ในขั้วแบตเตอรี่ขั้วบวกนะฮะ สายไฟเลยช็อตเข้าไปในชุดสายไฟลวนไปทั้งระบบนะอันนี้เบื้องต้นตอนแรกนะก็คือเราไม่สามารถตรวจเช็คได้ก็คือเสียบไฟเช็คโค้ดนะไฟไม่ขึ้นตัวที่กล่องตัวเช็คนะอ่าตอนนี้ไฟขึ้นแล้วเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องดูก่อนอันนี้ไฟชุดสายไฟท่อนหลังยังไม่ได้ต่อนะฮะ ไม่ติดเพราะว่าเมื่อกี้นี้มันติดติดตด,ดับดับอ่ะไมะ่เมื่อกี้นี้มันก็ติดขึ้นมาทีหนึ่งแล้วก็อันนี้ไม่ติดเลย ตามนี้นะก็คือตอนนี้ไฟเข้ามาที่สามารถเช็คด้วยอ่เรียบร้อยอันนี้ก็ติดละอันนี้สายไฟยังไม่ได้ต่อชุดกล่องข้างหลังนะสายไฟข้างหลังเพราะว่าพวกอ่าระบบไฟเนี่ยหลอดโป้งหลอดไฟนะนี่ใส่อะไรมาไม่รู้นะ แล้วก็หลอดไฟขาดอันนี้ก็ไปเอาไฟเลี้ยวด้านหน้ามาใส่ไปถอยขาดไล่ระบบไฟตัวด้านท้ายใหม่ด้วยามาตรวจเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์ดูนะฮะขึ้นเกี่ยวอันนี้คือชุดหลังนะฮะวอเตอร์คูก็คือชุดสายไฟชุดหลังยังไม่ได้เสียบขึ้นเกี่ยวกระบบน้ำกลองดักน้ำอันนี้ก็กล่อง ecu นะฮะ มีปัญหาหรือว่ารีเลย์ e t u power นะที่ขึ้นอยู่โคดนี้จากหลักเลยไฟช็อตเข้ากล่องหรือเปล่าลองลบดูก่อนนะ<ม>อ่าตัวนี้ก็จะเป็นเซนเตอร์ตัวท้าย<ม>เดี๋ยวต้องลองไล่ระบบไฟด้านหลังก่อนหลอดปลงหลอดไฟแล้วก็เสียบสายไฟชุดด้านหลังนะคะขั้วปลั๊กเลย ดีเลยนะเนี่ยดันลงมาเนี่ยแต่งก็ไม่ใหม่มีปัญหาอยู่ไล่สายไฟต่อระบบเข้าระบบเดิมหมดแล้วสายไฟชุดหลังด้วยนะติดเครื่องเครื่อง เดินไม่เรียบนะสะดุดนะเนี่ยเครื่องอเดินแปลกๆเย่ตามนี้ก่อนนะมาดูแรงดันน้ำมันนะมันแปลกๆนะแรงดันมันรอบเดินเบามันจะต้องอยู่สองร้อยสิบถึงสองห้าสิบนะอันนี้มันเกินนะ สองร้อยสี่ห้าดูสองร้อยเกินสองร้อยห้าสิบสี่มันเกินนะรอบเดินเบาแล้วเครื่องมันก็สัน่นแปลกๆนะะถ้ารถก็สาตาร์ตเดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ไม่ติดนะแปลกๆมีเสียงดังแปลกๆอยู่ในนี้ด้วยแอมิ่งอ่ะไม่รู้ว่าปั๊มมีปัญหาหรือเปล่านะฮะดูการฉีดของน้ำมันนะ รอบเดินเบาไม่เสถียรเห็นไหมแปดร้อยสิบห้าแปดร้อยสิบห้าบางทีก็เดี๋ยวก็ลงมาเจ็ดร้อยอันนี้เห็นไหมน้ำหยดหน้าเนี่ยไม่มีเสียงดังคือปั๊มน้ำรั่วนะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดสา่พนานให้มิ่งยกชุด มาดูสายพานเทมิ่งนะฮะปั๊มน้ำรั่วนะเนี่ยปั๊มน้ำรั่วหยดุดเดี๋ยวเปลี่ยนชุดสายพานเทมิ่งนะปั๊มน้ำลูกลอกตัวตั้งตัวตามนะฮะมาร์คเทมิ่งนะดูล็อกมาร์คแล้วตรงอ่าใช้ได้นะเนี่ยอ่าไฟวงไฟบีนล็ลอกเรียบร้อยได้ก็เดี๋ยวจะมีเปลี่ยนชุดสายพานเทมมิ่งก่อนทั้งชุดนะ สายพานแอร์ได้ชาร์จนะดูอันนี้เทียบมาของค่าเทียบมานะเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ก็ปั๊มน้ำเนี่ยลูกปืนจะแตกกันนะเปลี่ยนใหม่ปเ,ปนะเปลี่ยน,ยนสายพานนะชุดสายพานเทมิ่งก็ประมาณนี้ส,า,สายพานเทมิ่งสายพานปั๊มเวอร์ได้ชาร์จตัวร้อยห้าสิบนะฮะลอกตั้งลอกตาม ลอกตามตมีสองตัวใหญ่เล็กนะปัปั๊มน้ำหนึ่งตัวนะครัก่อนใส่ใสายพานทมิ่งนะอันนี้ใส่ใส่พานใส่ลูกนลูกลอกใส่แล้วนะมันหมุนปั๊มดูนะปั๊มแปลก,ปกมีปัญหามีเสียงดังนะแกลก เวลาติดเครื่องทำงานมันจะมีเสียงดังแปลกๆนะเดี๋ยวน่าจะโดนปั๊มตัวหนึ่งถ้าเปลี่ยนปั๊มด่วยปั๊มนะถอดมาเรียบร้อยอเ,เปลี่ยนดูปัม๊มห่อนะว่าแรงดันว่าจะโอเคไหมแล้วก็เสียงดังหายไหมนะหลังจากเปลี่ยนปั๊มเข้าไปแล้วนะมาหมุนดู หมุนหนืดเลยจากตอนแรกหมุนแบบลงหลวงเลงีล้ยงเลี้ยงเนี่ยอันนี้แน่นๆเลยนะ <Okay. S 1> เครื่องดูโอ้ย okay. สตาร์ทติดนะเครื่องสั่นนิดๆนะแล้วเสียงดังนะดูที่เสียงดังหายแล้วที่ว่าเสียงดังคุกคๆกคนะโอ้ย okay. ก็เดี๋ยวมาไล่ดูระบบน้ำมันเนี้หัวทรงหขฉีดมีปัญหาหรือเปล่าก็ใส่ไฟตรงนี้ดันออกนะไล่ดูไฟอีกทีนึงอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาลองเช็คกล่องดูก่อนนะกล่อง ECU กับอ่าไก่คันหนึ่งตัวนี้จะเป็นตัวทาทาตัวร้อยห้าสิบนะจะมีีโมควบคุมอีกทีนึงถ้า กล่องกับสวิตกุญแจไม่ไปด้วยนะรถจะสตาร์ทไม่ติดเบื้องต้นเราจะไปเช็คกล่องก่อนนะกับคันนี้ว่ากล่องมีปัญหาไหมเพราะอันนั้นมันจะติดติดดับดับนะคันนั้นมันจะติดติดตด,ดับดับเป็นๆให้หายเป็นบางครั้งนะเดี๋ยวเราจะมาลองใส่คันนี้ดูเบื้องต้นนะกล่องเราถอดออกมาแนละ้วมาใส่เรียบร้อยพร้อมกับตัวนี้จะมีอ e ีโมอยู่ที่กุญแจนะฮะมีแผ่นชิปแม่เหล็กอยู่ด้วยแล้วต้องอันนี้จะเป็นกล่อง อ่าอีโมกุญแจของตัวคันคันที่ถอดออกมานะฮะอันนี้เป็นเดิมเราต้องเอาทําการเอากุญแจมาใส่ไว้ในเบ้านี้ด้วยนะฮะเพื่อให้สัญญาณมันรับกันอยู่อ่ะแล้วก็จะใช้ตัวนี้สตาร์ทเบื้องต้นดูตอนนี้กุญแจมันล็อกลูกกุญแจล็อกอยู่นะเนดี๋นนออยวเราเปิดสวิตช์กุญแจออนนะฮะเปิดสวิตช์กุญแจออนลูกกุญแจไม่ล็อกนะมาสตาร์ทเครื่องอ่าเครื่องติดได้ เครื่องติดเบิ้ลได้ปกตินะเครื่องเดินนิ่งโนเครื่องเดินนิ่งอันนี้ก็เราจะตัดปัญหาเรื่องกล่องมาแล้วนะชุดกล่องกับไม่มีปัญหากล่องใช้ได้ปกตินะเราจะไปไล่ที่ตัวรถต่อเรื่องระบบหัวฉีดเรื่องโทวโีบนะรอบเครื่องอีกทีนึงนะว่าเป็นอะไรกันแน่นะคำนับทนันนะู้นนะขั้นตอนต่อไปนะเดี๋ยวเราจะมาไล่ดูหัวฉีดก่อนเรื่องอาการเครื่องสั่นนะ เราจะถอดวัสฉีดออกมาที่เราหัวนะครับแล้วก็จะไปทดสอบกับรถคันนี้นะฮะอันนี้ใส่ไปแล้วต้นหนึ่งนะต้นที่หนึ่งอ้าวลองเครื่องติดตะตาติดง่ายนะก็คือไม่มีเขกเดินนิ่งไม่สั่นนะดูควันเยไหกลับนะฮะอ่ะาไหลกลับก็พอประมาณนะใช้ได้ เดี๋ยวเราจะทําการไล่เอาหัวฉีดนะมาไล่เทสทีละหัวนะทีละต้นดูว่าหัวฉีดมันปกติไหมออันนี้หลังจากตรวจเช็คหัวฉีดนะก็คือหัวฉีดช็อตนะมีปัญหาเนื่องจากสายไฟช็อตนั่นเองก็คือสายไฟเส้นนี้ที่ว่าเอาสายกาวไปลงขั้วบวกเส้นนี้นะอันนี้เบิกมาใหม่ของใหม่นะเนี่ยเปลี่ยนสายไฟนะฮะอ่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าอาการหัวฉีดตอนนี้หัวฉีดช็อตอยู่ที่สูบสามนะต้นเสียไปแล้วตอนนี้เราเปลี่ยนสายไฟไปแล้วนะเบื้องต้นตอนนี้เราต้องถอดปลั๊กนะถอดปลั๊กถึงรถจะสตาร์ตติดสูบสามอ้าวติดเครื่องอต้องถอดปลั๊กนะถึงจะติดอ้าวดับอ่ะลองเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กแล้วสตาร์ทนะเอามาเตียบเลพอเสียบปุ๊บชอ็อตอ่าหลังจากเสียบปลั๊กมาสตาร์ทเครื่องดูนะว่าเป็นไงสัน่นเป็นจาเข่าเลยเนะเร่งไม่ขึ้นด้วยนะพอเสียบปลั๊กปุ๊บเร่งไม่ขึ้นเลย โอนเฮียอย่าเขาเร่งไม่ไปเลยหัวฉีดมีปัญหานะต้นหัวฉีดเสียอ่ะถอดปลั๊กออกปลั๊กวฉีดออก ตามไม่ติดเลยอ่ะนะเย่ yeah. พอถอดปลั๊กออกแล้วก็เล่งได้นะฮะอใส่ปลั๊กติดเล่งไม่ได้บางครั้งมันปกติมันจะไม่ติดนะรถะเครื่องจะไม่ติดว,วิ่งไปก็ดับอะไรประมาณนี้อาการนี้เลยลก็คือัวฉีช็อต หัวฉีดนะถอดออกมาแล้วะดำปีเลยอ่าต้นมีปัญหานะทถ้าทาตัวร้อยห้าสิบนะจะเขียนคำว่า e5 นะเนี่ยอันี้เดี๋ยวเปลี่ยนต้นหนึ่งใส่นะฮะ e5 อันนี้จะเป็นของมือสองนะเบิกใหม่อยู่หมื่นกว่าบาทนะฮะตัวนี้เดี๋ยวเราใส่ดูหลังจากเปลี่ยนหัวฉีดนะมาติดเครื่องดูกัน อ่าติดง่ายเลยเครื่องเดินนิ่งเลยนะโอเคอ่าเปลี่ยนหัวฉีดู่ต้นที่สสูบที่สานะมาดูไหลกลับดูไหลกลับอันนี้เปลี่ยนต้นแล้วก็ชื้ตัว,วใหม่นะโอเคไหลกลับไ่นด้ไม่มีเลยมาดูสูบหนึ่ง อ่าตัวหนึ่งไหลแรงนะอ่าดูสุบสองไ้อ่าสุดสองได้อยู่แล้วก็ดูสีนะเปลี่ยนชุดซ่อมมอสฉีสองหัวนะหนึ่งกับสี่มาดูต้นที่หนึ่งนะพอออกมาดูแล้วดูชุดซ่อมมีปัญหานะครับเป็นรอยอ่าเดี๋ยวเปลี่ยนชุดซ่อมใหม่ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สนะี่นะดูนะใบเป็นรอยเลยนะไหลกลับแรงเปลี่ยนชุดซ่อมใหม่ต้นหนึ่งหลังจากเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดนะหนึ่งและสี่อ่ะติดเครื่องเครื่องติดเดินนิ่งนะมาดูไหลกลับตัวหนึ่งอ่าโอเคนะ ต่อไปตัวที่สีที่เปลี่ยนทุกต้องนะเรียบรอ้อยผ่านเดี๋ยวติดเครื่องรันอุณหภูมิได้ที่แล้วลงทะเบียนโคฉีดใหม่ปรับค่าการฉีดน้ำมันใหม่นะอุณหภูมิได้ที่นะฮะมาเอาค่าการฉีดน้ำมันใหม่ด้วยระบบคอมพิวเตอร์อ ร้อยนะทา,ทาทาตัวร้อยห้าสิบจะปรับทีเดียวพร้อมกันกสีต้นนะดูโค้ดโค้ดไม่มีแล้วนะเคมาตรวจเช็คพัดลมนะว่าทำงาน ปกติไหมนะว่าเสียไหมอะไรประมาณนี้นะอ่ามาทดสอบดูนะะสองตัวทำงานปกตินะโอเคอ,อ่าทำแอร์เรียบร้อยนะอันนี้เขเย็นปกติ สอบวิ่งเทสตัวตากอันล์ลรนก็ใช้ได้เลยอ่าอันนี้ก็เดี๋ยวเดวไปไล่เก็บพวกบูธคันเกียร์นะรวมบูธคันเกียร์รวมก็น้ำมันถ่ายของเหลวทั้งหมดนะแล้วก็เช็คเบรกอ่าไล่เก็บงานอลไรว่าอะไรประกอบคอนโซลคอนโซลใหม่ พอมาขั้นตอนต่อไปนะก็คือไล่ถ่ายของเหลวนะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟือง้ายนะแล้วก็เช็คเบรกสี่ล้อแล้วก็ดูพวกอ่าคันเกียร์นะว่าบูทเปลี่ยนบูทคันเกียร์แต่งคันเกียร์ใหม่อะไรประมาณนี้นะ่ะเบรกหลังนะแม่ปัมป๊มแบบแม่ปั๊มเบรกตายนะข้างซ้ายแล้วก็อันนี้รอยพุ่งทำมาสีมึงเปลี่ยนมาข้างนี้นะแต่อีกข้างขวา ข้างขวารั่วนะรั่วแล้วก็ประกอบมาไม่ถูกนะเบร้รอยรื้อมาทำนะเปลี่ยนซีนใหม่สองตัวในนอกนะกินซีนกันน้ำมันแล้วอาจจะระบีลูกปืนล้อใหม่นะผ้าเบรกใช้ของเดิมแล้วก็แม่ปั๊มเบรกหนึ่งตัวข้างขวาแม่ปั๊มเบรก เปลี่ยนแม่ปัม๊มสองข้างเลยนะเพราะดูดูแล้วใช้ไม่ได้นะเดี๋ยวก็ตายอันนี้ก็แม่ปั๊มเบรกหลังนะซ้ายขวาก็ซีดล้อล้อหลังตัวเพลาลอยนะข้างขวา,าดูลูกปืนล้อข้างขวานะเนี่ยข้างนี้โัวไหม่เลยแตกเปลี่ยนลูกปืนล้อนะคคู่หนึ่งมันเป็นตับคู่วันนี้นะครับสองตัว เก็บงานของเหลวเปลี่ยนแม่ปั๊มเบรกหลังตรวจเช็คเบรกนะช่วงลงช่วงด่างโอเคนะเรียบร้อยมาอันนี้ก็เดี๋ยวไปไล่ลอง,ลองขับวิ่งเทสด,ดูนะทดสอบวิ่งเทสหลังแก้ไขนะครับรถวิ่งดีเลยนะอ,อัตราการเร่งดี เบรกเบิร์กโอเคนะฮนะจา็ตอนแรกเบกไหลๆล,ล,ลนะนนื่น,ะนๆนะฮะล่างนะนะนะก็เดี๋ยวตั้งศูนย์ตั้งศูนย์ใหม่ตั้งศูนย์ใหม่เอาเพิ่มเติมนะก็ดูวงมาลัยมันเอียงนะดูสำหรับเชสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะฮนะอ่า เคสนี้เบื้องต้นนะก็คือลูกค้าเพิ่งซื้อรถมานะอันนี้เพิ่งซื้อรถมาอ่าแล้วก็มีอาการก็คือรถวิ่งวิ่งไปแล้วก็ดับบางทีก็สตาร์ทติดยากนะอะไรประมาณนี้นะเลยเอามาให้ตรวจเช็คดูหลักๆเลยนะระบบไฟมีปัญหาก็ไล่เปลี่ยนระบบไฟซื้อสายไฟนะก็จะมีสายไฟเครื่องเข้ามาฉีดก,กับสายไฟเข้าใน หัเก่งนะฮะก็คือในชุดในห้องโดยสารนนะั่นเองช็อตนะฮะไม่ไม่สามารถเช็คโค้ดได้นะฮะอ่าแล้วก็ช็อตลงเข้าไปที่หัวฉีดหัวฉีด,ดต้นที่3เสียเปลี่ยนเปลี่ยนหัวฉีดพร้อมกับชุดซ่อมใหม่นะฮะดหัวฉีดมือสองแล้วก็ล้างล้างเทสหัวฉีดนะฮะสูบที่2ส่วนต้นที่หนึ่งกับต้นที่4นะฮะเปลี่ยนชุดซ่อมพร้อมล้างเทสนะ ล้างระบบแอร์ทำระบบแอร์คืนเดิมนะสายไฟแอร์ Air ที่ต่อนะฮะไล่ระบบคืนเดิมล้างตู้แอร์ใหม่ใส่พงแต่พานเทมิ่งนะเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดนะฮะเช็คระยะเริ่มใหม่ของเหลวทั้งหมดน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายตรวจเช็คเบรกนะลูกปืนล้อหลังฝั่งขวาซีนล้อหลังขวานะฮะปรับแต่งผ้าเบรกใหม่เพราะว่ารู้สึกเบรกจะประกอบมาผิดน,นะฮะล้อหน้าโอเคแล้วก็ตั้งศูนย์สวงล้อ ช่างฝูย์ล้อมาใหม่นี่ก็บจบสวยๆไปเลยนะฮะสำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับครูช่างต้นทาทาชนบุรีนะ0802222002เรื่องรถทาทาพึกิ๋งช่างต้นทาทาชนบุรีซื้อขายซ่อมจบทีีเดียวนะจ๊ะ